สำบายดีพี่น้องพอๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมคอยพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน
มาพี่น้องมา อันมื้อนี้เมนูหอย ได้อ่อมหอยกับอัน ต้มหอยพี่น้องหอยแม่น้ำโขงนี่ หอยทรายพี่น้อง ไปงมเมื่อวานนี่ หน่วยงามๆพี่น้อง
มีกับแจ่ว
บ่คือหอยจูบน้ำหนองเด้พี่น้อง
เดี๋ยวติบข้าวอยู่ลุ่มมื้อนี้
มันสิเกลี้ยงบ่หอยแม่น้ำโขง มาพี่น้องมา
ติบข้าวบักใหญ่
ชิมเบิ่ง ติบข้าวก็อยู่ลุ่มพี่น้อง
อืม
โอ้
อืม
โอ้ยแมงอันนี้ก็พอแมง
เอาเอา อืม มาหน่อยมาหยอก
มันบ่มีลูกมันแซ่บนะ ใช้ลาบเต้าเลยเนาะ
บ่มีบ่ บ่มีบ่ ผู้โดด
ไปงมมาใส่ลาบเต้าเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวขนาด
ลุบแล้ว ออมใส่บักมี่พี่น้อง ออมหอยใส่บักมี่ใส่ขนุน
แซ่บเนาะ
อาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ย
อ่อมบักมี่น้อย บ่มีผัก
มันออกมาตรง
บ่มีลูกบ่ อืม
ครับ หอยทราย
อ่อมบักมี่บ่ได้กินแต่โดน
จิ้มใส่ลาบมันเท่านี้เนาะ มันบ่มีลูกมันคัก บ่คือหอย
หอยจูบ ห้วยห้องมีลูก จูบน้อง
ดำเฮ็ดหยังไก่ล่ะ อึกกระทึกหนึ่งนอน
ขึ้นหมาก โอ้ยแมงหยังโอ้ย
ยามมัน
อืม
แจ่วก็อยู่เลิกพี่น้องเอ้ย
ถ้วยใหญ่กว่า
แจ่วบักนาว แจ่วปลาร้านะพี่น้อง เด็กๆไปโรงเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ก็บ่ได้อันนั้นโกน
นอนเลิกไป เสียหอยเนาะ
ต้องแช่หลายคืนแฮง น่าคืนเดียวเด้
ได้ก็พอ จอนี่นอนไหนนะ มันเปื้อนนะ มันเป็นน้ำหัวน้ำ
เอาอีหยังหมอแล้วก็
น้ำเปื้อนนะมันค้าง หน่วยนี้มีลูกไว้
หน่วยใหญ่จ้ะ
หน่วยใหญ่นะ
มือยุ้มกับบ่ค่ะ ใส่บ่วงตักโลด โอ้ เห็นขนาด นอนมึงเกิบเลยนะ
ยาม
ลูกชาย <laughs> ลูกชายมานอนเผา <laughs>
น้ำอยู่เลย
โอ้ เห็นขนาด เห็นแล้วบ่ อยู่บ่ถือเบื้องแน่เนาะ ผู้หนึ่งเพิ่นมาอ่อม ผู้หนึ่งเพิ่นอันต้ม
เปลี่ยนติ คนมักจีบ
<laughs> ผู้หนึ่งเพิ่นมักแบบอ่อม ผู้หนึ่งเพิ่นมักอะต้มหอย
อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ต้มปลา
เฮาต้มสุกโพดไปแล้ว
ต้มให้ผมไปจ้ะ น่ะ น่ะ
มันคือลักลี่ดีแท้จ้ะ โอ้ย มันต้องจูบก้นนะเนาะ ไม่หมูแหลม ถึงแล้วนะ
งานเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ลงไปไหม เบิ่ง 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 นอนลง
สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี